สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะพบกับน้องหยก Kamikaza นะคะวันนี้ค่ะก็จะมา cover เพลงตราบธุรีดินของปู่จ๋านลองไมท์แล้วจะมีคำท้าท้าให้เพื่อนร้องครึ่งท่อนให้ฟังด้วยนะคะนั่นก็คือเพลงนี้แหละเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยร้องสดนะคะ มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้แค่นิดน้อย แต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาแม่เนื้อกรอย ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไม้ตีเอ็กทอดังและคันเก่า พี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮโลอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย ในบั้นปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกัน ฟังร่างไปพร้อมกัน ฟังร่างไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉัน สู้งานในทุกวัน ถึงไรยศถาสนินาได้ ถึงชนชั้นล่างแค่ภาษาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจ เงินทองหาได้มันก็สูญไป เราจะรักกันจนแก่เฒ่า ไม่ใช่รักกันไว้แค่เดาบางคนรักกันไว้แค่เอา บางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางทีรักกันเพราะว่าเราสวย บางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย ผู้หญิงบางคนรักผัวรวย กระเทยรักผู้ชายพอหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไร มีแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่กันไปจนวันตาย ขอบคุณค่ะ